ภารกิจเลี้ยงคาร์พให้ฟอร์มสวยสีสด อี พี ที่สี่ วัดกันชัดๆ ฟอร์มสวยสีสดของเจ้าคาร์พซันเก้ สองเดือนผ่านไปหลังรับภารกิจ คุณพ่อจอยมาอัปเดตน้องปลาให้ดูกัน เป็นการอัปเดตที่อัปเกรด อัปเกรดสีให้สวยสด สวยฉ่ำ สวยตะโกน จากเดิมที่สีเป็นแบบนี้ ตอนนี้สีสวยชัดขนาดนี้เลย อัปเกรดรูปร่างให้ใหญ่ขึ้นแบบเห็นได้ชัด หุ่นปังแบบไม่ผิดรูป ดูดีขึ้นในทุกมิติ ทั้งความยาวที่เพิ่มขึ้นถึง สี่ เซนติเมตร และความหนาที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด และนี่แค่ สอง เดือนนะครับ ถ้าเลี้ยงต่อเนื่องไป หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี คิดภาพดู ฟอร์มจะสวย สีจะสดได้อีกขนาดไหน สูตรสำเร็จในการปั้นหุ่นให้ปัง ปั้นสีให้สด หมั่นล้างกรอง ลดน้ำ ตรวจเช็คสุขภาพปลา และเลือกใช้อาหารปลาที่มีสาหร่ายสไปรูไลน่า แอสตาแซนทิน และสารอาหารต่างๆ ครบถ้วนอย่าง OptimumHiPro แค่นี้ เอฟ ซี ก็มีปลาฟอร์มสวยสีสดได้เหมือนพ่อจอย หาซื้อ OptimumHiPro ได้ที่ร้าน Pet Shop ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ PCG shop ออนไลน์ หรือดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้ที่แคปชั่นครับ